เวที Miss Grand Chumphon สองพันยี่สิบหก ปิดฉากสุดยิ่งใหญ่ที่คาลิปโซ่คาบาเร่ โดยมงลงตัวเต็งต้นอ้อ รินทร์ดาเรศ อัคเรศศิรพรรณ หลังโชว์ฟอร์มเด่นทั้งการเดินบุคลิก และรอบตอบคำถามสุดเฉียบ คว้าใจกรรมการพร้อมรางวัลพิเศษ Best Seller การันตีศักยภาพรอบด้าน ได้แรงหนุนจาก PURRA Brand, PURRA Clinic และ PD เป็กกี้ ไผ่ เตรียมผลักดันเต็มกำลังสู่ศึก Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบหกในฐานะอีกหนึ่งจังหวัดตัวเต็งน่าจับตา
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับที่ได้เข้าร่วมทีม Miss Grand ชุม
สวัสดีค่ะ เป็กกี้นะคะ กรพิมล ซับซิบีเดอร์ค่ะ พี ดี Miss Grand Chumphon สองพันยี่สิบหก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมไผ่นะครับณัฐนันท์ ลอยศรีครับ พี ดี Miss Grand Chumphon สองพันยี่สิบหก ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ พัฒนชาจังบุรพาค่ะ เป็นทีม อาร์ แอนด์ ดี นะคะ ของแบรนด์เพอร์ล่าค่ะ ที่เป็นสปอนเซอร์ของ Miss Grand Chumphon ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ
จะบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมาจากการเป็นสปอนเซอร์มาก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือหลงรักเวทีของ Miss Grand มากๆ เพราะว่าต้องบอกว่า passion ตรงกันนะคะ พอ passion ตรงกันเนี่ยคือเรากำลังเฟ้นหานางงามที่แบบว่าจะมาทำ business ร่วมกันกับเราอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยแบบว่าตั้งใจทำมาก แต่ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ทำ แต่ก็ดีใจและก็เต็มที่ที่ได้ทำค่ะ จริงๆต้องบอกว่าความคาดหวังเนี่ยมีทั้งเรื่องของน้องๆที่เราจะได้เจอนะคะ ต้องบอกว่าเวทีชุมพรเป็นเวทีที่ขลัง ทุกคนบอกว่าขลัง แล้วก็มีแบบว่าเป็นเป็นทีมสายแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราคาดหวังว่าจะได้เจอน้องๆที่แบบว่าเก่ง strong ดี แล้วก็ขายเก่ง คือตรงตามโจทย์ของ Miss Grand ทุกอย่าง ก็คือ โฟร์ บี นะคะของบอสนวัต เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คือคาดว่าเราจะได้เฟ้นหาคนที่แบบใช่กับเรา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความคาดหวังก็คือเราจะได้เจอแบบว่ากัลยาณมิตร เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ที่น่ารักแล้วคือไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เราได้เราได้เจอเนาะก็คือเป็นแบรนด์ของ PURRA Clinic นะคะ แล้วก็ PURRA Brand ค่ะ
ก็จริงๆ ถ้าใน part ของสปอนเซอร์เนาะด้วยเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญของคลินิกเองนะคะ แล้วก็ความเชี่ยวชาญของตัวแบรนด์เองเนี่ยก็มีความคาดหวังอย่างยิ่งว่าตัวผลิตภัณฑ์ทั้งในฝั่งของคลินิกและฝั่งของแบรนด์นะคะ จะช่วยเสริมสร้างความเป็นออร่าเนาะความเป็นแก้วเป็นแสงความสง่างามนะคะ ให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ค่ะ
แล้วก็คาดหวังว่าเราจะได้เจอเขาเรียกว่านางงามที่ใช่ของเราเนาะเพื่อที่จะไปทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันกับเรายาวนานเป็นปีนะคะนั้นเราคาดหวังว่าปีนี้เราจะน้องๆที่สวยเก่งครบทุกมิติเนาะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ค่ะ มีค่ะมีเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเรามีเวลาน้อยมาก เวลาเราสั้นมากๆจริงๆนะคะ ในการที่จะคัดเลือกน้องๆนางงามนะคะ เพราะฉะนั้นแคมเปญเราน้อยมากๆ แต่ว่าน้องๆทำได้ดีมากๆ ก็คือเรื่องของการขายนะคะ เราก็คือเอาแบรนด์ของ PURRA ที่เป็นสปอนเซอร์ของเราที่บอกคือเราคลิกกันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นำแบรนด์ PURRA ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ให้น้องๆช่วยกันขาย ปรากฏว่าน้องๆทำยอดได้ค่อนข้างดี ก็คือ ภายในระยะเวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเรามองว่าอันนี้คือศักยภาพของน้องจริงที่ตั้งใจทำ กดดันมาก จะบอกว่าเพราะว่าที่ผ่านมานี่คือนิวยอร์กทำเอาไว้ดีมาก แล้วก็พี่ๆมิสแกรนด์แบบว่าคนก่อนๆนะคะทำไว้ดีมากทุกคนคือ top ห้าทุกคนคือแบบว่าแบบเขาเรียกว่า strong จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็บอกน้องๆว่าแบบเธอทำไม่ได้เท่ารุ่นพี่เธอก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่า เราก็ต้องงัดความสามารถกดดันนิดหน่อยค่ะกดดันนิดหน่อยว่าแบบว่าเธอต้องทำให้ได้ ถ้าทำให้ได้เราจะไปร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็พยายามที่จะงัดความสามารถทั้งเรื่องของเอ่อ beauty body brain business ออกมาให้ครบทุกมิติจริงๆ จะบอกว่าหนูคือลูกแม่ แม่เลือกแล้ว แม่รักลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกมี ดี เอ็น เอ ตรงกันกับแม่และสปอนเซอร์ แล้วก็ พี ดี อีกท่านหนึ่งนะคะ พอ ดี เอ็น เอ ตรงกันคือแม่เป็นคนบ้างานแม่เป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหม เพราะฉะนั้นแม่มีธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ ดรพี แล้วก็ของ PURRA เนี่ยมีทั้งคลินิกแล้วก็ตัว Product เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหนูต้องสวยสองหนูต้องมีความ entertain หนูต้องไลฟ์สดเก่งขายเก่ง แล้วหนูต้องอึดและอดทนเพราะว่าแม่อึดมาก
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่วันนี้ด้วยนวัตกรรมเอกสิทธิ์ที่ทางแบรนด์ PURRA นะคะ คิดค้นวิจัยและพัฒนามาโดยเฉพาะเนี่ยวันนี้ได้ช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็เสริมความเป็นออร่าความเปล่งประกายนะคะ ให้เขาเรียกว่าสมมงกับเวที Miss Grand Chumphon ค่ะ
ก็ทุกคนก็ทำได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ทุกคนก็สมมงแน่นอน แต่ว่ามีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ก็ทุกคนก็รอชมนะครับว่าจะเป็นใครครับ
แม่จ๋า <laughs> ต้องบอกว่าเป็น พี ดี มือใหม่ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็พยายามเฟ้นแล้วก็คัดเลือกนะคะ ตามมาตรฐานของชุมพรให้ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ฝากเชียร์น้องๆ พี่ๆกระเทยเจ้าขาขอฝากน้องๆด้วยนะคะ รักน้องมากๆนะคะ แล้วก็ พี ดี คนนี้จะไม่ทิ้งน้องแน่นอนในการเข้าไปในกองใหญ่ ฝากด้วยค่ะ
ติดตามและส่งกำลังใจให้น้องๆได้ที่ไหนคะ
ติดตามและส่งกำลังใจให้เพจ Facebook นะคะ Miss Grand Chumphon ค่ะ เหมือนคลอดออกมาเองเมื่อกี้ รักมาก ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคือ Miss Grand Chumphon ปีนี้นะคะ เราตามหาคนที่มีความพร้อมทั้ง สี่ บี ของบอสจริงๆนะคะ และน้องในเวลาอันสั้นเนี่ยน้องทำออกมาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นก็คือฝากน้องนะคะ ฝากน้องในอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ช่วยดูช่วยดีช่วยรักช่วยเชียร์น้องด้วยนะคะ วันนี้คือถูกใจ พี ดี มากค่ะ
ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะแบบดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะสำหรับวันนี้มันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กับอ้อมากๆค่ะ ก็แอบคาดหวังค่ะ <laughs> ใช่ค่ะแอบคาดหวังอยู่แล้วอ้อก็ทำให้ออกมาแบบดีที่สุดค่ะใช่ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะอ้อขอบคุณทุกคนเลยทุกๆกำลังใจนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังอ้อนะคะ สำหรับวันนี้ อ้อคือแบบ มันเป็นอะไรแบบเปลี่ยนใหม่ไปเลยสำหรับชีวิตอ้อค่ะก็อ้อก็จะทำตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดนะคะอ้อก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปลุยกันที่กองใหญ่ค่ะ ก็วางแผนก็อ้อก็วางไว้พอเยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าเราเองก็ความสามารถเราก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปสู้กับอีกตั้งกี่จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะ
แต่เรามั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ เพราะว่าอ้อต้องไปสู้ให้ได้ค่ะ
อืม
ต้องสู้ให้ได้อยู่แล้ว บอกกับตัวเองวันนี้รู้สึกว่าตัวเองได้ทำออกมาดีแล้ว เก่งแล้ว แล้วก็ทำทุกทุกวันให้มันดีขึ้นขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมค่ะ